สวัสดีครับเรามาอยู่ที่ร้านซาอุซีฟู้ดนะครับ เป็นร้านแบบ ชิลๆริมทะเลนะเราก็มาดูบรรยากาศกันนะฮะ เนี่ยผมว่าโอเคเลย ราคาเริ่มต้น 60 บาทกับ 70 บาทนะฮะ เนี่ยบรรยากาศคือแบบตอนเย็นอาจจะแสงสวยอีกนะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเล็กๆเนาะ คือตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2ได้ครับบ่าย 2กับบ่าย 3นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันแล้วกัน อ่ะนี่หน้าตาครับ ผมกินไปบ้างแล้วนะฮะหอยเชลล์สดโอเคเลยนะฮะ ไม่คาวอร่อย นี่มาดูราคากัน ผมว่าถ้าเพิ่มขึ้นอีก10 บาท20 บาทเงี้ย แต่บรรยากาศคือแบบดีอะอย่างเงี้ย โอเคครับนี่จะมีหอยชงหอยเชลล์นะฮะ กระพงกะเพราทุกอย่าง ก็จะมีไอ ที่เป็นใส่ในสับปะรดข้าวผัดเนี่ย250แพงหน่อยเนาะ นี่ครับ ดูราคากันเลยไปเรื่อยๆ ส่วนนี้ก็จะเหมือนราคาร้านอาหารแล้วนะฮะความเป็นกับข้าวเนาะ ลาบ100ข้าวเหนียวเริ่มต้น20 บาทนะฮะ อันนี้แนวข้าวต้มนะ ผมว่าถ้าใครกินตามสั่งนี่ก็โอเคเลย นี่ข้าวผัดเริ่มต้นจานละ60นะ ข้าวโถละ70ไข่ดาวก็10 บาท นี่มีแนวอาหารทะเลด้วยนะฮะ ปลากระพงตัวละ350นะฮะ ปลาทับทิมก็จะเป็น250เนาะ อันนี้ก็ถือว่าราคา ไม่แพง นี่ครับ มีสตรีทฟู้ดด้วยนิดๆ ส่วนน้ำเปล่าเริ่มต้น20 บาทนะฮะ นี่ก็มีคงมีโค้กอะไรกันไปสบาย60 บาท
มาจุ๊บไอ้กรหน่อยวะ
โซดา20น้ำแข็ง
แล้ว ตัวหนึ่งอยู่ตรงบ้านกร
แก้วละ 5 บาทนะฮะ
กูไม่มาตัวเดียว
โอเคก็คงจบนะ จบด้วยวิวไอ้นี่แล้วกัน วิวชิวๆ แบบบรรยากาศดีลมพัด วิวเมืองพัทยานะฮะ